เกษตรอินทรีย์นะคะ ในกลุ่มของผลไม้อันนึงก็คือฝรั่ง เป็นคนที่ชอบทานฝรั่งมากค่ะ แต่ว่า เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าการ ทำในท้องตลาดก็คือการที่อัดปุ๋ยเคมีนะคะ หรือว่าใส่ปุ๋ยเคมีเยอะมาก ไม่ว่าจะฉีดจะพ่นจะดูแลกันแบบไหนให้ ฝรั่งออกมาแล้ว สวยนะคะ แล้วก็รสชาติดี มันก็เลยกลายเป็นว่าการทำแบบตามๆกันมานะคะ ในสวนต่างๆที่นำผลผลิตออกมาขายเนี่ย ก็ทำให้ เรารับไม่ได้นั่นเอง <laughs> ก็คือผู้บริโภคอย่างเรานะคะ คือรับไม่ได้ รับไม่ได้ก็คือ ที่สุดคุณก็ต้องปลูกเองนะทีนี้เราก็เลยจัดการเลยค่ะ ปลูกเอง แล้วลองทดลองดูว่า ไม่ใส่เคมีเลยนะคะ ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลย ไม่ว่าจะปุ๋ยสูตร อะไรอะไรที่เขาท่องกันมานะคะ เพื่อเป็นบทพิสูจน์ว่า มันไม่ใส่เนี่ย มันจะได้ไหม ก็เนี่ยค่ะ ผลงานออกมานะ ทีนี้เราอ่ะ เราทำเกี่ยวกับเรื่องของดินนะคะ เราทำเกี่ยวกับเรื่องของดิน ดินของเราเนี่ยปรับปรุงดิน ด้วยลักษณะของการทำดินแบบในแบบของเรานะคะ คือตัวนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราทำยังไงก็คือเรา เราก็คือเข้าแลบค่ะ พอใส่ปุ๊บเราปรับปรุงดินเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ทดลองดูว่าเรา ไม่ทำการใส่ปุ๋ยเคมีทุกอย่างในสูตรต่างๆ และไม่ทำการฉีดพ่น ทาง ใบทางต้นอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือ เราทำในเรื่องของการลดคอส นะ ลดคอสในการทำเกษตรนั่นเอง แต่ว่าของเราเนี่ยเดินในแนวอินทรีย์นะคะ ทีนี้ถามว่าเขาบอกว่าถ้าทำไม่อินทรีย์เนี่ยเออเอ้ยถ้าทำแบบอินทรีย์อ่ะมันช้านะคะ ไม่เร็วเหมือนเคมี เคมีใส่ไปพวกรู้เรื่องเลยผลได้เลย แต่ เรา เราก็ไม่ถนัด เพราะว่าเราคิดว่าเราจะเลือกเดินทางสายนี้แล้ว เราก็เลยทดลองปลูก เมื่อปลูกออกมาผลที่ได้ก็คือแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ จะลองผ่าให้ดู โอ้ยิ่งมาคนเดียวด้วยนะ ก็คือกดดันมากมันเป็นยังไงคะ มันเป็นอะไรกันนักกันหนากับการทำพืช ที่เป็นไม้ผลนะคะ แล้วก็ท่องกันสารพัดเลย เสร็จแล้วพอออกมาเนี่ย บางคนเนี่ยใส่เคมีมากๆ หรือ รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ย คือพ่นนะคะ ไม่ได้ห่ออย่างเงี้ย ไม่ได้ห่อ หรือถ้าห่อแล้วก็พ่นไปมันก็ตกค้างอยู่ดีนะคะ ถ้าบางคนใส่แค่ไหนเขาให้ใส่หนึ่งช้อนชา ใส่ซะหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ไม่งั้นก็หนึ่งกำมือไปเลยอะไรเงี้ย แต่ของเราเนี่ยคือพอเราทำแล้วเป็นยังไงคะ ได้หรือไม่ได้เรามาดูกัน ว่าได้ไหมนะ อ่ะแล้วก็มือเดียวแล้วจะผ่ายังไงเนี่ยคะ เดี๋ยวผ่าให้ดูนะคะ เดี๋ยวหยุดกล้องก่อน